ใช่ค่ะ ก็ออกมาชี้แจงแล้วเมื่อวานก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วกับพี่สื่อข่าวบางส่วนค่ะว่า
อืม อา
แล้วก็ออกมาขอโทษแล้วว่าเราก็ขอโทษด้วยที่ทำให้
อืม
คนที่ตั้งกระทู้หรืออะไรเงี้ยไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอโทษ
เอาเข้าเรื่องเลยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะเหตุการณ์
เหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงครับ
เหตุการณ์วันนั้นน่าจะเป็นหลังเท่าที่จำได้แล้วพอรู้ว่าหน้าตาคนตั้งอ่ะเป็นยังไง
อืม
หน้าตารู้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จำเขาได้ว่าเขาเหมือนเอาเพื่อนมาขอถ่ายรูปจริงๆแล้วเราก็
อืม
ถ่ายรูปค่ะได้ถ่ายแล้วก็ หลังจากที่เสร็จงานหมดแล้วนะคะก็ต้องรีบไปต่อแล้วก็เหมือนกับว่าหนูน่าจะแบบพอเขาเรียกไปถ่ายหนูก็ไปถ่ายแล้วหนูหันกลับมาหนูก็จะแบบว่ามองหาผู้ใหญ่ว่าหนูไหว้ครบหรือยังก่อนที่หนูจะกลับเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นตรงนั้นที่แบบหน้าเราอาจจะดูเหนื่อยด้วยเพราะว่า
เออ อืม อา อา
นอนแค่2ชั่วโมงคือทำงานทุกวัน
อืม
แล้วแบบหน้าเราเหนื่อยยังไงเราก็ไม่รู้เพราะว่าวันนั้นก็คือ โปรโมทหนังตั้งแต่7โมงเช้ายันตอนนั้นก็ประมาณ4-5ทุ่ม
อืม อืม
หน้าอาจจะเหนื่อยเราไม่รู้เหมือนกันว่าหน้ามันเหนื่อย
เออ
ตกใจนะคอมเมนต์ค่อนข้างแรงกับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
อะฮะ
คำที่แบบว่าเราอืม
คอมเมนต์ จริงๆก็แรงค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนที่เขามาเม้นต์เขาไม่ได้มารู้จักเราจริงๆเขาไม่ได้เคยมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเหมือนเรามีการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตอบโต้ไปอีก
ใช่ จริงๆแล้วอะจริงๆเราก็ผิดตรงที่เราไม่ได้เซ็นเซอร์ชื่อเขาค่ะ
อืม
อืม
ก็อันนี้ก็คือต้องขอโทษเขาด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้มีเจตนาจะแบบจะให้คนอื่นไปด่าเขาหรืออะไรแค่โพสต์แล้วก็ชี้แจงว่าเราไม่รู้จริงๆว่าใครขอถ่ายเราบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างงี้แบบ
เราค่อนข้างโกรธหรือเปล่าครับที่เขา
โกรธไหม ก็โกรธตรงคำว่า นั่นแหละค่ะที่แบบมันเป็นคำแรงว่าทำไมอยู่ๆมาด่าเราเราทำอะไรผิดเรายังไม่รู้ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างพอเราเห็นหน้าเขาแบบมีจะโอกาสฟ้องหรืออย่างเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับ
ฟ้องไหมไม่ดีกว่าค่ะเขาทำเขาก็อาจจะไม่ได้คิดเหมือนกันเหมือนที่เขาไม่ชอบเราสีหน้าเราที่ออกไปที่เขาเห็นแล้วเขาไม่ชอบเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
อืม อืม อืม
ก็เราก็ออกมาขอโทษแล้วก็ให้จบไปดีกว่าค่ะ
อืมไข่มุกจ๋ามีการ inbox พูดคุยกันหรือว่าเคลียร์กันไหมคะลูก
ส่วนตัวไหมอืม
ไม่ได้ inbox ค่ะก็
อืม
พอกระทู้ออกมาก็เงียบก็ไม่อะไรค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นบทเรียนให้กับเราได้พอสมควร
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่แบบทำให้เราได้บทเรียนหนึ่งบทเรียนหนึ่งอะไร
อืม
ต่อไปนี้จะวางตัวยังไงบ้างกับในวงการบันเทิงด้วย
เงี้ย จริงๆแล้วก็จริงๆหนูเป็นคนที่ไม่ได้อยู่แล้วไปไหนก็ได้ถ่ายรูปอยู่แล้วทุกคนอะไรเงี้ยค่ะนอกจากจะรีบจริงๆแล้วก็แบบจะไม่ได้ถ่ายเพราะต้องไปงานต่ออย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไข่มุกคนเดิมค่ะเพราะหนูมั่นใจว่าหนูไม่ได้เป็นคนแบบนั้นใช่หนูก็ยังจะแบบเป็นเด็กอย่าง
อืม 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 อืม
เราไม่ได้มีความหยิ่งไม่ได้อะไรอย่างงี้
เงี้ยอยู่
อืม
ไม่ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนต๊องๆด้วยซ้ำค่ะ
อืมหลัง
กลัวฐานแฟนคลับจะลดน้อยลงไหมครับเพราะว่าเจอข่าวแบบนี้
อา
เออคน
ตั้งแต่เข้าวงการเลย
ไม่กลัวนะคะถ้าเขาชอบเราจริงๆเขาต้องรู้ว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องมาสัมผัสค่ะก็แค่อยากจะบอกว่าขอพื้นที่เล็กๆให้เปิดใจให้กว้างแล้วก็ดูกันยาวๆดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ไข่มุกหลังจากเกิดเหตุการณ์มีผู้ใหญ่เรียกเข้าไปคุยหรือถามเรื่องเหตุการณ์นี้ไหมคะลูก
ไม่มีผู้ใหญ่เข้าไปไม่เรียกค่ะแต่ว่าก็มีแบบผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเราก็เตือนเราอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่ค่ะจะสอนตลอดบอกตลอดว่า
อืม อืม อืม
เนี่ยเราอะไม่ต้องไปโพสต์ตอบหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
อืม
มันเรายัง
เราน่าจะเงียบไปเลยหรือไม่ก็ออกมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะเรายังใหม่กับวงการวางตัวอาจจะลำบากไม่รู้ว่า
อืม
ด้วยความใช่ด้วยความที่หนูไม่ได้คิดว่าหนูเป็นศิลปินหรือดาราหนูคิด
ต้องวางตัวยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ว่าหนูก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ร้องเพลง
อืม
หนูเลยไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยเวลาจะโพสต์หรือจะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็เลยต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตอย่างงี้ไหมครับปรับเยอะไหมครับ
ใช่ ต้อง ต้องปรับว่าแบบต้องปรับตัวเองว่าเราเวลาไปไหนอะต้องระวังว่าหน้าเรามันไม่ดีหรือเปล่าแบบ
อืม
กลายเป็นว่ากลัวการถ่ายรูปว่าเราทำหน้าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบก็ต้องยิ้มแย้มไปเพราะว่าคนก็รอมาเจอเราใช่
เรียกว่าหลังจากนี้คือ วางตัวใหม่ทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ปรับปรุงตัวใช่
แล้วอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวานมี feedback อะไร
อืม
มาบ้างไหมครับ
ค่ะ feedback ก็ไม่นะคะค่ะก็มี
ว่ายังไงบ้าง
แฟนคลับก็ยังเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เป็นห่วงเรามากขึ้นเสียอีกยิ่งมาแบบมาให้กำลังใจเรามาเจอเราค่ะ
อืมเป็นการเพลงบ้างล่าสุดเห็นว่าเซ็นสัญญาแกรมมี่มา
อ๋อ อะไรนะคะ
เห็นว่าทำแกรมมี่โกลด์หรือยังไงเพลงล่าสุดหรือว่าสัญญา
อ๋อยังไม่ได้ว่าจะเข้าค่ายไหนเลยค่ะตอนนี้ก็รับงานอยู่ก็มีค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยเรียกเข้าไปคุยแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปคุยค่ะตอนนี้ก็มีเพลงที่โค้ชเป็นคนทำให้ค่ะโค้ช
อืม อืม
อืม
โจอี้บอยเป็นคนทำให้ก็ น่าจะ มีนาเนี่ยแหละค่ะกุมภามีนาน่าจะได้ฟังกัน
ทำไมถึงเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ค่ายไหนอะไรยังไงเพราะอะไรครับ
ตอนนี้เหมือนว่าเราก็ดูๆอยู่ว่าเรา
อืม
เหมาะกับค่ายไหนอะไรยังไงเงี้ยก็
อืม
ใช้เวลาคิดนิดหนึ่งค่ะ
จริงๆมีในใจ
มีหลายค่ายไหมฮะถ้าทำมาทุกค่ายเลยไหมฮะ
ใช่มีทั้งค่ายสตริงลูกทุ่งเต็มไปหมดเลยค่ะ
มีในใจเราบ้างไหมคะกับเรา
มีในใจจริงๆแล้วหนูเป็นคนที่แบบว่าอยากอิสระมากกว่ายังไม่ได้มีในใจก็รอดูไปก่อนเงี้ยค่ะ
เห็นว่าแอบไปถ่ายชุดว่ายน้ำมาให้พี่โจอี้ยังไง
อันนั้นเป็นถ่ายแทน magazine ค่ะหนังสือของ
อืม
เฮีย
โตขนาดไหนคะเนี่ย
นั่นเอง ใช่ จริงๆแล้วมันแบบว่าคนอื่นอาจจะใส่แล้วโป๊แต่หนูอะด้วยความเป็นหนูว่าหนูอะมันไม่เซ็กซี่เลยเพราะว่ามันทั้งแบนหน้าแบนหลังเลยอะแล้วแบบมันน่าจะแบบเฮียอยากให้ออกมาเป็นแบบน่ารักมากกว่าก็มีทั้งพี่เปอร์ติสมีมินตาไปถ่ายค่ะแล้ววันนั้นใช่
อืม อืม เขาวิจารณ์ว่ายังเด็กอยู่ใส่ชุดบิกินี่อะไรครับ
ใช่ หนูเขาน่าจะแบบเฮียอยากให้ออกมาแบบน่ารักมากกว่าสดใสเวลาแบบเหมือนอารมณ์แบบว่าไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันที่ถ่ายเฮียก็ไม่ได้ไปด้วยวันนั้นเฮียเทค่ะเฮียไม่ได้ไป
อืม
บางกระแสมันก็บอกว่าเหมือนเร็วไปไหมที่มา
ใช่
เออเป็นเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายแบบบิกินี่อะไรเงี้ย
ใช่จริงๆเราก็เร็วค่ะแต่ว่าด้วยความที่หนูอะไม่คิดอะไรไงหนูคิดว่าแบบไปถ่ายกับเพื่อนเฉยๆไม่ได้โดนหลอก
อืม ไม่โดนหลอกใช่ไหมครับ เฮียไม่หลอกไปถ่าย
เฮียไม่ได้โดนเฮียไม่ได้หลอกค่ะก็เขาก็ถามแหละว่าเราโอเคไหมไม่โป๊หรอกออกไปมันดูน่ารักมากกว่ามันไม่ได้ดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็นยังไงเมื่อไหร่แบบ
คะ
จะได้ติดจะวางแผนเมื่อไหร่ยังไงมีภาพ
แฟชั่นเออจะได้เห็นยังไง
ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ออกมาหรือยัง
เออ
คะวางไปแล้วค่ะในแทน magazine ค่ะ
อืม
อืม
ในหนังสือของเฮียนั่นเอง
ผลตอบรับเป็นไงโอ้
อืม
ก็ดีเพราะว่าหนังสือเฮียจะมีแบบว่ามีทั้งแบบการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจอยู่ค่ะ
เออโอเค